สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ Kouichi-kun Channel นั่นเองครับ ว่าแต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ปิดเทอมกันยังเอ่ย ถ้าปิดแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่ปิดก็หรือกำลังใกล้จะสอบก็ตั้งใจสอบอ่านหนังสือเยอะนะครับ เอาล่ะ อีเวนต์ใหม่เรามาแล้วก็เริ่มกันเลย ริบบิ้นแดงเหรอ อยากอ่านประกาศแป๊บ ฮะ เครื่องควบคุมแกนแม่เหล็กอย่าบอกจี้อีกแล้วอ่ะ โอ้ ใช่ฮะ เดี๋ยว มันจี้ประมาณ 2-3 อีเวนต์ติดแล้วนี่ สงสัยเอา GM คงคิดเรื่องการ์ดไม่ออกหรอมั้ง ก็เลยเอาจี้มารัวๆเลย แกนแม่เหล็กรีโมท เมื่อตกพื้นที่โอลิมปิกโอกาส 75% สร้างแลนด์มาร์ค อ๋อ skill VR นี่เองแต่เป็นจี้นะ <laughs> มาอีกแล้วเหรอ อีรอบนี้ ริบบิ้น อ๋อ เป็นแบบ fix ใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่านะ รวม อ๋อ รวมนั่นคือ fix แน่นอนเลย อ๋อ มีริบบิ้นเหลือง อันนี้ริบบิ้นแดง รวม fix พิเศษ รวม fix สำเร็จ ได้รับริบบิ้นน้ำเงินด้วย อ๋อ ถ้าเป็นริบบิ้นเหลืองก็ได้เป็น orb อีกเหรอ โอ้ ยแจ๋วอยู่นะ โอเค กิจกรรมพิเศษเมื่อได้รับตั๋วสุ่มทองจากสุ่มจี้ของเราพรีเมียมภายในกิจกรรมเท่านั้น โอ้ มีด้วยเฮ้ย ตั๋วสุ่มจี้ทองเหรอ โอ้ อันนี้ก็อย่างเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ เอาจี้ใหม่มาเรื่อยๆเลย นี่ฮะ แกนแม่เหล็กรีโมท โอ้ เมื่อตกโอลิมปิกโอกาส 75 สร้างแลนด์มาร์คเลือกพื้นที่ในแถวเดียวกันหน้าหลัง4ช่องเนาะ แล้วไปรวม แล้วรวมล่ะ อ๋อ ไม่มีให้รวมเหรอ อ๋อ หรือมันไม่ได้บอก มีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน อ๋อ โห ถ้าจะได้นี้ก็ต้อง fix 7รอบเลย ถ้าจะให้ได้ 100% อ่ะนะ fix 7รอบ เพราะว่า fix 1รอบมันจะแถบ มันจะได้ไอ้ริบบิ้นน้ำเงินมาอันนึง fix ถ้าเกิดอยากได้ก็ fix ไปเลยฮะ 7รอบ ก็จะได้เจ้านี่มาทันทีเลย แต่อันอื่นก็มีสุ่มอยู่ อ๋อ สีเหลือง 3อันแรกแสง โอเค อันนี้ก็ชนะ ไม่มีอะไรมาก จี้เก่ายังไม่ได้โล้เลย มีอะไรแจกเข้ามาในเกมบ้างไหมเนี่ย ไม่มีโอเค ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ฟิกไว้ก่อนเลยดีกว่า ตีบวกไปก่อนเลยไอ้พวก arena ไม่ได้ใช้แล้ว วันนี้จะสุ่มสักเท่าไหร่ดี ต้องดูก่อนนะครับว่ามันได้ยากได้ง่าย ตอนนี้มีช่องโอเค ประเดิมไปสัก150เพชรกันแล้วกัน3รอบ เริ่ม เงียบกิ๊บ โอ้ ว้าวว้าวว้าว แจ๋วอยู่นะ รอบที่2ก็เงียบกิ๊บ รอบที่3แหม โอ้ มันออกมาอย่างนี้ด้วย ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แบบนี้ก็สุ่มไปด้วยหาตังค์ไปด้วยได้เลยนะเนี่ย เมื่อกี้สุ่มไปแล้ว2รอบฮะ ไป รอบที่3ชื่อขึ้นหน่อยสิฟ้าอย่างนี้สิ สีเหลืองเหรอ โอ้สีเหลือง สีเหลืองเป็นออฟเนาะ เท่าที่อ่าน โอเค นั้นเราลองไปรวมสีเหลืองกันก่อนฮะ น่าสุ่มอยู่เหมือนกันนะ แลกทอง เอาแลกทอง นะลองดูฮะว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค สีเหลืองกับ อ๋อ รวมแบบรวมเอาไปเลย อ๋อ นี่ฮะ แล้วเมื่อกี้เราได้สีน้ำเงินเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ สีน้ำเงินเมื่อฟิกสำเร็จก็จะได้สีน้ำเงิน ได้หรือเปล่า เอ๊ะ มันไม่เกี่ยวกับอันนี้เหรอ อ๋อ มันได้เฉพาะสีแดงเนาะ โอ้ ชนะแบบลาย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง โอเคฮะ หลังจากที่ไปเล่นมาแล้วก็แพ้มานะฮะ ก็อีกฝ่ายเขาเล่นจบไวเหมือนกันนะเนาะ โอเค งั้นเรามาสุ่มต่อกันเลยดีกว่า เมื่อกี้สุ่มไปแล้ว150เนาะ เอาสักอีก3ชุดแล้วกัน ไป โอเค งานนี้ขอสีแดง สีเหลืองอีกแล้วเหรอ สีแดงดูท่าทางจะออกยากอยู่วะเนี่ย รอบสุดท้าย สีเหลืองอีกแล้ว สีเหลืองเต็มเลยนะฮะ สีแดงออกยากอยู่ครับ จังหวะนี้ ได้สีเหลืองมารัวๆเลย โอเค เหมือนเราจะมาทำอีเวนต์ รู้สึกเหมือนจะมาทำอีเวนต์รีออฟซะงั้นอะ โอเค งั้นก็จะรีออฟกันละ งั้นก็จะเอารีออฟแล้วกัน อีกอันหนึ่งพอไหมเนี่ย อ๋อ พออยู่ พออยู่ 2 3 4 5 ไปเบิกมาจาก ในกล่องเมลอีก2อัน โอเค เอาละฮะ ไปรีออฟดีกว่า ทองก็ร่อยหรอขึ้นไปทุกทีแล้ว ออฟ เรามีโอกาสจะได้อะไรบ้างเนี่ย เปิ้ล28สร้างแลนด์มาร์ค สุ่ม2 คูณ 4 คูณ 8พอฝ่ายตรงข้ามมาถึงได้รับมาเบิ้ล 14% ทอยติดต่อ 3 ครั้ง 39 เมื่อตกที่ตัวเอง 40 เพิ่มความบันทาง โอ้ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยอะ สนใจไอ้ตรงที่ตกแลนด์มาร์ค โอกาส 50 ดูที่อีกฝ่ายไปเที่ยวรอบโลก ก็มีแค่นี้แหละฮะที่น่าสนใจ ไปไหนๆเราก็รวมแล้วก็ไปรีออฟไปเลย ต้องดูก่อนนะฮะ อันนี้ก็ดีอยู่นะ เอาอะไรดีอะ หมวกกันน็อกพินัยกรรมออฟดีอยู่แล้ว อย่า หาก่อน ตำราเราล่องหน โคง โอเคครับแปนนี่แหละ แปนคิตตันนี่แหละ เรามีเบิร์นเรามีออฟเบิร์นเยอะอยู่แล้ว ลุย โอ้ ออฟออกเกาะฮะแจ๋วอยู่นะ ต่อไปก็อันไหนดีอะ เอาโครงแล้วกันอยากได้ ทอย3ครั้งไปเที่ยวรอบโลกไปเลย โอ้สร้างแลนด์มาร์ค แกแม่เหล็กเอาแกแม่เหล็กแล้วกัน ไป ดันได้สลับกันเฉยเลย โถโถโอเคครับ เดี๋ยว เรามาลุ้นกันก่อนอีก2อัน2อัน ผมก็โดยความคิดส่วนตัวนะ ถ้าจะเล่นอย่างนั้นก็ขอเล่นอีอันดีกว่าเนาะ ไม่ก็ไอตัว ดาร์โคอี้ แต่สำหรับใครที่จะเอาจี้นี้ไปเล่นกับเซตอื่นก็ได้อยู่ครับ โอเค งั้นเอาเป็นว่าอีเวนต์นี้ผมขอผ่านอีกรอบแล้วกัน ก็คือจะไม่ลงทุนกับมันมาก เพราะว่า ผมกะว่าจะเก็บเพชรไว้ลุยอีเวนต์การ์ดนะฮะ ก็พักนี้มันมาแต่จี้รัวๆเลย แล้วก็จี้ก็มีแต่พวก เดิมๆซ้ำๆ พวกเอาของเก่ามาขายมั่งอะไรมั่งเงี้ยฮะ แล้วก็ดูจากที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้ก็รู้สึกสีแดงจอกยาก มากเลย สีแดงไม่โผล่มาเลย สีเหลืองโผล่มาบ่อยอยู่ โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วก็ กดฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ ปิดเทอมนี้ก็ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะฮะ ก็อุบัติเหตุสามารถเกิดได้ทุกที่ ด้วยความปรารถนาดีจากโคจิคุ Channel นะครับ งั้น เจอกันอีเวนต์ต่อไปนะครับ Goodbye.